พอร่าสไตล์ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาทำเมนูง่ายๆอีกแล้วนะคะเพื่อน นี่ก็ออสเตรเลีย beef นะ Scotch fillet นะคะเพื่อน ก็คืออันนี้จะเป็นชิ้นสไลด์แบบบางนะเพื่อน คือเหมาะสำหรับทำแซนด์วิชนะคะ ตัวนี้แต่พอล่าจะไม่ทำแซนด์วิชวันนี้จะมาทำเป็น Steak ทานกับ salad ให้คุณพ่อบ้านนะคะเพื่อนนะคะ มีอยู่สี่ชิ้นบางๆค่ะนะคะ ถ้าทำเป็นแซนด์วิชก็ได้ประมาณนะสาม สี่เสิร์ฟนั่นแหละค่ะ <laughs> แต่อันนี้ก็มาทำแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวมากินกับ salad เดี๋ยวกระทะร้อน อันนี้สูตรพล่าหมักน้ำมันงานะเพื่อนนะคะ ก็มีน้ำมันงานะคะ เกลือนะพริกไทยนะคะนั่นแหละค่ะ ประมาณนี้ง่ายๆนะคะ เพื่อน ก็กระทะร้อนก็ลงเลยนะคะ เขาสไลด์บางมากเลยเพื่อน Scotch fillet นี่เขาจะนุ่มนะคะ นุ่มนะคะ แต่ส่วนมากเนื้อออสเตรเลียก็ไม่เหนียวอ่ะเพื่อน อร่อยหอมนะคะ นี่ค่ะย่าง ย่างไม่นานนะคะ เพื่อน เพราะมันสุกเร็วมากเลยนะคะ เนื้อก็สุกนิดๆนะคะ ง่ายเนาะแต่ละมื้อของพล่าง่ายมากเลยเพื่อน <laughs> ไม่ยุ่งยากนะคะ เนื้อเขาก็สำเร็จรูปมาแล้ว แค่มาหมักนะคะ เพื่อนแค่มาหมักแค่นั้นเอง ชอบรสไหนก็หมักเอาเองนะคะ เพื่อนตามใจชอบเนาะชอบใครชอบมันนะคะ ง่ายมาก Steak พอล่านะคะ สูตรแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะบางคนเขาก็จะย่างอ่าบาร์บีคิว outdoor เนาะแต่พอล่าไม่สะดวกมันหนาวอ่ะเพื่อนไม่อยากออกไปข้างนอกบ้าน <laughs> ทำในบ้านสะดวกสบายดีนะคะ กระทะก็ง่ายๆนะคะ ไม่ติด ค่ะเพื่อนตอนนี้ Steak พอล่าก็ไม่ต้องสุกมาก นะคะเพราะบ้านชอบ medium นะคะ ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อย เดี๋ยวพอล่าก็จะไปจัดจานเสิร์ฟนะคะ เพื่อนนะคะ อันนี้อาจจะไม่เป็นลายสวยงามนะคะ เพราะมันชิ้นบางมากเลยค่ะนะคะ แล้วก็น้ำมันงาออกมาเยอะมากเลยนะคะ เพื่อน เดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ salad พอล่านะคะก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ ผักกาดแก้วนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ง่ายๆค่ะนะคะ salad พอล่าไม่ยุ่งยากนะเพื่อน <laughs> ไม่ทำอะไรให้มันยุ่งยากค่ะนะคะ มีมะเขือเทศแล้วเนาะก็จะมี หอมนะคะ เสร็จพอล่าก็จะแต่งด้วยชีสนะคะ ซึ่งคุณพ่อบ้านเขาเขาชอบนะคะพอล่าก็ชอบนะคะชีสนี่อร่อยนะคะชีสชีส <laughs> พูดผิดพูดถูกอีกแล้วนะคะเพื่อนนะคะ นี่แหละของฝรั่งเนาะ <laughs> คนอย่างพอล่าทำก็พูดผิดพูดถูกขอโทษขออภัยนะเพื่อนภาษาก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ทั้งไทยทั้งอังกฤษนะ ทั้งทั้งอีสานปนกันหมดเลยพอล่าเพื่อนนะคะ ล่าบอดเนื้อเขาสำหรับทำแซนด์วิชเนาะแต่พอล่ามาทำเป็นแบบนี้ไม่ทำแซนด์วิช เนื้อเขาก็จะบางนิดนึง จะไม่ค่อยมีลวดลายสวยงามนะคะ วันนี้ทุกครั้งพอล่าก็จะมีลวดลายสวยงามเนาะนะคะ สำหรับเครื่องที่เขาจะทานนะน้ำจิ้ม มันก็จะมีอยู่สองชนิด อยู่ที่พ่อบ้านเขาจะเลือกใส่เอง แต่พ่อล่าจะไม่ปรุงให้เขานะคะ ให้เขาปรุงเอง น้ำ salad ก็มีอยู่สองรสชาตินะคะ ให้เขาเลือกว่าเขาจะปรุง salad รสไหนนะคะ อันนี้ตามใจเขานะคะ แต่เกลือพริกไทยพอล่าโรยให้เขาได้นะคะ เกลือค่ะ พริกไทยค่ะนะโรยเพื่อความหอมนะคะเพื่อนนะคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีของ salad พอล่าเออ Steak พอล่านะคะเพื่อน ค่ะเพื่อน Scotch fillet steak ง่ายๆ สไตล์พอล่าทำออกมาก็น่าทานนะกินกับ salad ผักสดนะคะ ก็มีมะเขือเทศนะคะหัวหอมแล้วก็ lettuce นะคะผักกาดแก้วนะคะ กับน้ำจิ้ม อันนี้คุณพ่อบ้านเลือกเองนะคะพอล่าก็บอกแล้วว่ามีน้ำจิ้มอะไรบ้าง น้ำ salad อะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมพอล่าเสมอมาขอทุกคนร่ำรวยมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ